ก็สวัสดีทุกคนเหล่าอสรพิษรวมถึงเอ่อเหล่าผู้มาเยือนที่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 มาใหม่ในวันนี้ด้วยนะยินดี <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะ วันนี้เราจะมาเล่นจนกว่าจะปลดการเปิด rank ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม first rank กันในครั้งหน้านะ <sighs> มาเบะ เบะเบะ เบะเบะเบะ เบะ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 เปลี่ยนอร่อยเลยเบะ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 เฮ้ยกลิ่นมันยังเบะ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  เบะ เบะ เบะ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  เบะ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  แห้งแล้ว เบะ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  ตั้งใจตื่นตื่น Astaroth ตื่น เบะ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  เบะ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 
Weapon here.
เบะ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 โอ๊ยตบมือเยอะเกิน เจ็บมืออะ
One more into battle.
ยินดีต้อนรับ เอ่อ ส่วน Algorhythm Project นะ ยินดีต้อนรับ ทุกคน อีกรอบไหมไม่เอาแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้วก็ได้